เจ้าเด็ก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ หิวหรือเปล่านี่ อมอ่ะ อมมือ
หิวย่างแม่จะได้ไปทำกับข้าว อยากให้หิวเยอะๆจะได้กินแซ่บๆอ่ะ
<laughs> อืม
ว่าจะว่าจะหิวจะให้เปลี่ยนไปทำ จะได้กินเยอะๆข้าวอ่ะ
อืม เล่นการ์ด เนี่ยตัวอะไรนะ bird bird โอ้ แฉะหมดแล้วอะ <laughs> ไหนไหนขอ bird หน่อย ขอ bird หน่อยสิ อ่ะ นี่ butterfly butterfly อ่ะ อ่ะ butterfly อ่ะ ขอ bird เออ อมแฉะแล้วอะ <laughs> นี่อะไรเนี่ย อ๋อ อันนี้สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ เออ สลับกัน <laughs> นี่อะไรเนี่ย monkey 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 <laughs> เอ้ย monkey monkey นี่แหละ อันนี้ อันนี้ tree tree โอ้ เอาหมดเลย เอาหมดเลย โอ้โห <laughs> เอาหมดเลย ไหนไหนดูซิ ไหนไหนไหนขอ ขอดูหน่อย ขอดูหน่อย อันนี้อะไร water อ่าอะไร sun ที่หนูถือ sun อันนี้ โอ้ sun อันนี้นะ apple อันนี้ apple นี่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  อันนี้ apple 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 ไหม apple เออ <laughs> เราไปงับทุกอันเลย <laughs> อันนี้อะไรเนี่ย โอ้ fish fish โอ้ fish fish นี่ fish นี่ fish fish ไหม fish เนี่ย fish โอ้ อ่า fish อ่า <laughs> อร่อยไหมอะ อันนี้อะไร แพนด้า โอ้ แพนด้า แพนด้า โอ้ แพนด้า อะไร ลูกค้าหรือเปล่า เสียงจากไหน เสียงโทรศัพท์ตัวเองอ่ะ ไหนหยิบหยิบอันไหนมาดูซิ หยิบอันไหนมาดูอีก ไหนหนูหยิบอะไรคะหนูหยิบอะไรหนูหยิบอะไร โอ้ crab โอ้ crab crab นี่ข้าว ข้าวก้อนเมฆ อร่อยไหมคะ ฮะ อร่อยไหมอร่อยเหรอ <laughs> อร่อยเหรอคะ อืมขู่ด้วย เล่นไปขู่ไปอู้ นี่ เชอรี่ เชอรี่อ่ะเชอรี่ อ๋อ ต้องเปลี่ยนเอาแบบนี้นะต้อง สลับกัน อันเนี้ย เสียงบ้านนู้นอ่ะ เฮ้ บาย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  บายบาย บายบายไหมบายบาย <laughs> แต่อันนี้พันเลย อร่อยอะคะ อร่อย หนูชอบอะคะ <laughs> อืม ถ้ามีฟันก็คงจะขาดอะ แต่เผอิญว่าตอนนี้ยังมีแต่เหงือกอยู่
บ้านโน้นมันขาดไปแล้วที่เป็นกระดาษบางอ่ะหนังสือนิทานอ่ะฉีกกระจุยกระจาย
เออ <laughs> อันนี้ยังดียังหนาหน่อย ไหนไหนเขาหน่อยโอ้อันนี้พลับโอ้ ลูกพลับพลับ อ่ะพลับไหนขอขออันนั้นหน่อย โอ้อันนี้พลับสนใจไหม อ่ะอ่ะ พลับ อ่าต้องเอาแรกแบบนี้โอ้โหชุ่มแฉะมาก โอ้โห เงาแหละ
ฝนตกอีกแล้ว
อืมตกทั้งวันน่ะ